ไปตักเขา
สบายดีพี่น้องวันนี้มากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
ได้ยังเนาะได้ยังเนาะกินมื้อนี้เนาะ
ต้มไก่ ต้มไก่ต้มไก่พี่น้องเอ้ยนี่
ใส่
กำลังต้มไก่ฮ้อน
เด้ออันอันซ่อนยาง
ว้าโธ่
ต้มไก่ฮ้อนพอดีเลยเนี่ย
สวยมีบ่เลย
มามามา
ตัวย่างบ่
ไก่ไก่บ้านบ่
จากจากไก่บ้านไก่บ้าน
ตัวยาง
โอ้พี่น้อง
โอ้ยเลิกงานมากัน
บ่มีกับ
อืม
หาไก่จากตลาดพี่น้องเลย
มีปากเป็ดนะแม่
มันบ่ครบแหละ
อืม
ฮะ
เลิกงานมาบ่หาไก่บ่
ตัว
หาไก่หาไก่ต้มไก่
อันนี้ตัวน้อยตัวยังเอารถน่ะตัวยังก็เลย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกับมือตินี่นะ
เลี้ยงกับมือเลยไก่ตี
กลมๆเกียบๆน้ำมันเอารถ
โอ
ไก่บ้านเฮาหากินยากเลยเนี่ยไก่
้
อัน
หากิน
ตี
นี้ตักไว้ใครเนี่ย
ยากไหมครับเพิ่น
ตัวหนึ่งราคาเป็นล้านพี่น้องเอ้ย
ตักไว้ลุง
ไม่ยังกันน่ะ
โอ้
ต้มไก่นะเอาเอามาหมกปิดก็ได้
คันบ่ออกก็บ่ได้กินดอกไก่
เออปลาเด้อพี่น้อง
ต้มไก่นะ
เออเขาไว้
มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง
เอาไว้ให้จานอีกไง
โอ้
เอาไว้แล้วจงเลยเด้
เออครัวแม่แล้ว
ตัก
ตักรถ
มี มีแต่สั่ง
นั่นนะนั่นนั่นนะมาโลดนะ
มันฮ้อนมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันมีแต่แกะอันนี้กันเอามา
อืมฮึ
กอง
บ่ถึง
กอกกอกแก่ๆมาโลด
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
เออ
คือว่า
ว่าเอาอันนั้นไปใส่
พอแล้ว
อืม
มันนี่เซฟลงเซฟลง
โอ้โอ้โอ้
เซฟลงพื้นที่
เอาใส่กระโตกมาโลดหน่อย
มันฮ้อนให้วางไง
เอามานี่มากินห้องมีมากินข้าวซะเมื่อกี้ห้องอ้ายเพิ่นเนาะ
เออเอาอัน
อ้าย
แนวโค้งหนังมันไป
เหมือนเดิม
ใส่
YouTube YouTube นะ
เออ
ไปซื้อก็ได้เยอะเว้ย
เนี่ยอ่ามันนี่ต้มไก่เด้อมัน
อยู่ในกระบะอยู่ใน
ต้มไก่
นี่เด้อ
กระบะ
โอ้ยได้ไก่มาใส่เนาะหัวหน้า
มันนี่อันให้น้องเพิ่นไปซื้อไก่อัน
อันนี้มันแนวใจเขา
อยู่ตลาดมามัน
โอ้เมื่อมานอยู่บ่มื้อนี้
เออโอ้พอพอได้กินได้ใช้อยู่
โอ
หว้ยเบิดเรา
มันนี่ก็ก็พอได้กินแล้วก็
กองเด้เอามาใส่
ตัวเมียเดียว
พอได้แก้ไขในชีวิตประจำวัน
โอ
มัน้นี่
จะมีแต่อะไร
เออแต่ว่าโชคดีอยู่
น้องบ่ถึงกันเนาะ
มีโชคมีลาภอยู่
เจ้าเจ้า
เพราะว่า
จะกินเลย
เห็นได้แล้วเนาะการเสี่ยงโชคมันก็เป็นการที่ว่า
เป็นอะไรบอกคน เดียว
ได้บ้างเสียบ้างได้บ้างนี่ล่ะ
แม่นมันบ่เข้าไผออกไผเนาะ
เออบ่เข้าไปออกไปแล้วล่ะ
คันสิเว้าก็คนแบบว่าดวงดีไปขี่ไปขี่พ่อเฮ็ด
แต่ที่ว่ากับมันก็ แม่น
คนดวงบ่ดีมาหาเฮ็ดพ่อขี่
แม่นถูกต้องที่ว่ามาก็ถูกต้อง
อืม เออ
นี่ก็ผู้
อืม
มือเสิร์ฟมือทำก็คือน้องนี่แหละครับฮะให้น้องไอ้หนุ่มเพิ่นทำสู่กินเฮ็ดสู่กินนี่ก็
โอ้ มาเด้อพี่น้องนี่สองถ้วยเลยนี่
โอ้โหมีแต่
ดับเลยเหรอ
ตอนแซ่บๆเนื้อแซ่บ
เอา
ต้มไก่บ้านเนาะ
เอา มีซอง
ๆอืมต้มไก่บ้าน
ถ้วย
ไก่บ้านเฮา
อืม อืม ของหัวหน้าเพิ่น
แม่น
ไอ้ใหญ่เพิ่นได้
สบายดีเด้อไผอยากกันไผอยากก็มากินนำกันเด้อมื้อนี้ก็ได้
เอ อ
อืม
หาแนวใส่เข่าดู
ห้องข่อย บ่
บ่มีจานใส่เข่า
บ่มีโลกล้าน
ไอ้ บ่มีถ้วยนะ
ปล่อยเบิดแล้วได้มีแต่กล่องนะ
ไอ้ อันกล้องข่อยล้างสะอาดแล้วข่อยวางไว้
นี่พี่น้อง ใส่เตาแก๊สเด้อพี่น้องเอ้ยต้มบ่คืออยู่บ้านเนาะเนาะ คนหากินต่างถิ่นพี่น้อง
เทื่อหน้าข่อยจะได้ซื้อ
ต้มไก่แซ่บๆพี่น้อง
พอแล้ว
มามาพี่น้องมาแซ่บๆมากัน
เดี๋ยวเรากิน
เอาหัวหน้าเพิ่นโอ้แจ่วนี่
เอาเอาไฟไปสั่นเถอะ
ได้ข้าวยางมือ
ไอ้ แจ่วบ่นี่นะ
อืม
เอาเอาจักคำให้พี่น้องเบิ่งดู กินจักคำให้พี่น้องเบิ่งดูนี่
อืม
เธอกินก่อน
เนี่ยโอ้แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บอะไรพวก เข้าก็งามเลย
ลงเงินคลิปเลี้ยวก่อน
อืม
สุดยอดเลยเป็นว่าไอ้ มามาพี่น้องมาบาทนี่ อ้า ย โอ้ต้มไก่ น้ำ
มากินข้าวน้ำกันได้อาย
น้ำจิ้ม
น้องไผ่นั่น
รสเด็ดพี่น้อง
บ่วงยางก็มีน่ะ นั่นน่ะ
มามาพี่น้องมา เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคำปันไผ่ล้อมเด้อพี่น้อง
บ่เป็นหยังเนาะบ่ต้องใส่ตอนกลางเนาะตาเด็กก็เองเนาะ
เอาเช่นไรพี่น้อง เอาเลยบานเนี่ยเอากินข้าวสามัคคีเป็นกันเองเด้อบานเนี่ย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตาม ช่อง YouTube ใหม่คนนี้เด้อพี่น้องเอาละชาวเวลาพี่น้อง
แล้วจะหาจินดา
ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย
โอ้ย